นี่นะคะบัสทัวร์นะคะ ไปเบอร์ลินค่ะทุกคนไปเบอร์ลิน ก็ จริงๆก็ถ้าตรงนะคะก็8ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าเราก็ไปทัวร์แล้วก็แวะเรื่อยๆ นี่คือสถานีแรกนะคะ ขับมาได้แค่ชั่วโมงเดียวค่ะทุกคนก็จอดพักแล้วนะคะ กว่าจะถึงก็ใช้เวลาไม่รู้กี่ชั่วโมงนะคะวันนี้ เป็นการเดินทางไปเบอร์ลินครั้งแรกนะคะ ก็ปีเตอร์เป็นคนจ่ายนะคะ ครั้งนี้เพราะว่าฉลองครบรอบแต่งงาน 10 ปีค่ะทุกคน <laughs> พอขึ้นรถมาก็งอนกันแล้วทุกคน <laughs> มีเรื่องงอน <laughs> เล็กๆน้อยๆค่ะ ตอนนี้โอเคแล้ว โอเคไหม Are you ready to go?
I'm ready to go.
Yeah, okay, let's go. บรรยากาศตอนเช้านะคะ สถานีแรกที่เราจอดนะคะ พักทานกาแฟอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อนั่งรถบัสกันไปนะคะทุกคน 13 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถึงโรงแรมแล้วทุกคนไปเช็คอินกันค่ะ สวยไหมคะโรงแรม บริเวณล็อบบี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูที่ห้องต่อนะคะ เช็คอินก่อน รับกุญแจก่อน เดี๋ยวพาไปชมในห้องค่ะ มาค่ะเช็คอิน นี่นะคะ สภาพห้องทุกคน เอา <laughs> เตียงแยก <laughs> โอเค นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็สะอาดสะอ้านดีอยู่นะ สะอาดสะอ้านดีอยู่ค่ะ นี่เลย ที่อาบน้ำกระทัดรัดดี แต่เขาทำสะอาดดี ถือว่าสะอาดเลย ดูสภาพป้าก็จะประมาณนี้โทรมๆนะคะ <laughs> ป้าก็จะโทรมๆนะทุกคน <laughs> เพราะว่า 13 ชั่วโมงครึ่งนะคะ กว่าจะมาถึงก็สุดยอดเหมือนกันนะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งด้านหน้า
Oh, look the train line.
ทางเข้า วิวค่ะ วิวฝั่งหน้าต่างนะคะ ก็เป็นสถานีรถไฟ สวยดีอยู่นะ ใช้เวลา 13 ชั่วโมงครึ่งเต็มๆในการเดินทางวันนี้ก็คือหมดไป1วัน นะคะ ก็มาถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะออกเที่ยวค่ะ เตียงก็เป็นแบบนี้ทุกคน เลื่อนออกเลื่อนเข้าได้สบายเลยนะคะ ก็โอเคเลย ตู้เสื้อผ้า ก็โอเคอยู่ค่ะทุกคน นอนแค่4 คืนเอง ก็เดี๋ยวพอมาถึงตอนแรกก็ นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลาอาบน้ำแต่งตัว ก็คือลงไปทานข้าวเลย เพราะว่ามันประมาณ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พอเดินทางทั้งวันเลย โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็ตื่นมาสดชื่นหน่อยนะคะ แต่ว่าตาก็ยังบวมๆอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปลงไปทานอาหารเช้ากันนะคะ บริเวณล็อบบี้มีของชำร่วยขายด้วยนะทุกคน souvenir ค่ะ พวกเครื่องประดับ แล้วก็มีตู้เครื่องดื่มนะคะ automatic หยอดเหรียญค่ะ ร้านอาหารเช้าสวยๆค่ะ บอกทุกคนเบาะลายสวยเชียว มุมสุขภาพค่ะ โยเกิร์ตกับผลไม้ มาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ มุมขนมปังค่ะ ต่อด้วยผลไม้ค่ะ ลูกแพรกับส้ม แล้วก็มีเนย แล้วก็แซนด์วิชนะคะ มุมนี้ก็แฮมต่างๆค่ะ มุมนี้ก็ผัก แล้วก็ซอสนะคะ เอ้ย สลัด Kartoffel สลัด เป็นสลัดมันฝรั่งนะคะ อิ่มแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยไหม อร่อย เนี่ย นี้วันแรกนะคะของการทัวร์ก็คือทัวร์ในเมืองนะคะ ในเมืองเบอร์ลินค่ะทุกคน แต่อากาศไม่ค่อยดีค่ะ ฝนตก ก็จะมีไกด์นะคะ คนเยอรมันนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ มารอเมื่อกี้เขาก็ขึ้นรถนะคะ แล้วก็นำเราไปนะคะ ก็จะอธิบายประวัติความเป็นมานะคะ ของสถานที่ต่างๆในเบอร์ลินนะคะ สถานที่สำคัญค่ะ ตอนนี้ไกด์ก็พามาชมจุดนี้นะคะ ทุกคน สวยงามเหมือนกันค่ะ ตามแม่น้ำนะคะ มุมนี้สวยเลยขนาดฝนตกขนาดไม่มีแดดนะเนี่ย ไกด์เขาก็มีเรื่องเล่ามีประวัติความเป็นมาสนุกสนุกนะคะ ส่วนเราก็เดินตามนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่รถค่ะ ไปที่อื่นต่อค่ะทุกคน มาชมภาพจำลองนะคะของเบอร์ลินดีกว่าค่ะทุกคนชัดมาก อลังการมากเลยค่ะ ดูสิ จากทัวร์นะคะ ออกจากโรงแรมตั้งแต่ 8:30 นะคะ ตอนนี้ก็ 11:15 ค่ะทุกคน เขาก็จอดให้เรานะคะ ออกจากรถบัสนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปนี่คือประตูนะคะ ทางเข้า ดั้งเดิมนะคะ ที่ว่าหลังประตูใหญ่นี้นะคะ ก็จะเป็นเมืองเบอร์ลินนะคะ สมัยก่อน เข้ามาใกล้ๆแล้วค่ะ ทุกคนประตูนะคะ ประตูด่านนะคะ เข้าเมืองเบอร์ลินสมัยก่อนค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นนะคะ เป็นตึกที่เห็นเป็นธงนู้นนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรัฐสภาเหรอทุกคน ของรัฐบาลนะคะ ถ้าพูดผิดยังไงคนที่อยู่เยอรมันก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่านี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หลังนะคะ ประตูแล้วอยู่ด้านในแล้วนะคะ ก็ จะเป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ วันนี้ขนาดอากาศไม่ดีนะคะ นี่คือ ด้านที่เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ดูความอลังการของเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีซะก่อน ไหนๆมาถึงแล้วขอภาพกับประตูเมืองนะคะเบอร์ลินซะหน่อยนะคะ วันนี้จบทัวร์นะคะ ตอนเที่ยงตรงพอดีนะคะ ทุกคนก็จะมาฝากท้องตรงนี้ค่ะ Currywurst นะคะ อาหารขึ้นชื่อของประเทศเยอรมนีนะคะ มาแอบส่องเขาทำค่ะ <laughs> ไส้กรอก Currywurst นะคะ ขนมปังอุ่นๆค่ะ แล้วก็ Currywurst นะคะ ไส้กรอกราดซอสค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนของวันที่2นะคะของการเที่ยวในเบอร์ลินนะคะ แต่ว่าวันแรกเราก็ไม่นับเพราะว่าวันแรกเนี่ยเราเดินทางกัน ทั้งวันเลยนะคะ นี่วิวค่ะก็คือวันนี้ก็ไม่มีแดดอีกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะทุกคนตอนแรกคิดว่าเป็นสถานีรถไฟ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น คืออะไรแต่ก็สวยดีนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอูบานหรือเปล่า เป็นไอ้รถไฟใต้ดินหรือเปล่า คนที่อยู่เยอรมันก็ น่าจะรู้นะ แต่ว่าเราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้านะคะก็จะพาทุกคนนะคะออกไปล่องเรือนะคะ ในการเที่ยวในเบอร์ลินครั้งวันที่2นะคะ ส่วนมากป้าก็จะออกเสียงเบอร์ลิน เพราะว่าชินกับภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือเบอร์ลินนั่นแหละทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะแต่งตัวนะคะ ก็จะมีเสื้อคอเต่าหน่อยนะคะ ก็จะอุ่นหน่อย เพราะว่าวันนี้ส่วนมากก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ ทั้งวันนะคะ ก็อากาศก็จะหนาวๆหน่อย อากาศเย็นๆหน่อย เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน มาถึงที่เยอรมันนีนะคะ ทุกคนต้องเตรียมเหรียญไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าไปไหนมาไหนเนี่ยก็คือห้องน้ำไม่ฟรีนะคะ ก็บางที่ก็50 เซนค่ะ บางทีก็ 70 เซนอย่างที่นี่ก็จะ 70 เซนนะคะ แล้วก็บางที่ก็จะ1ยูโรค่ะ
Da durch über den Tölpelsee, über den Fleesensee bis nach Malm.
อันนี้ตาม plan นะคะ ก็คือวันนี้ก็ไกด์อีกคนนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเดินในเมืองก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยล่องเรือกัน มาถึงจุดนี้ก็เป็นอนุสรณ์นะคะที่ ปี 1914 นะคะ ถึงปี 1918 นะคะ เป็นสงครามโลกครั้งแรก แล้วก็ปี 1939 ถึงปี 1945 เป็นสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เขาก็ทำเป็นอนุสรณ์ไว้นะคะ มุมนี้ก็มีเรือนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ลำไหนนะคะที่เราจะล่องเรือนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ให้เวลา 40 นาทีค่ะ ที่เราจะแยกออกจากกลุ่มไปเดินเองนะคะ เราก็แวะนะคะ ทำเหรียญนะคะ 1 ยูโรก็คือใส่ในเครื่องแล้วก็ 5 เซนนั้นก็คือเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ที่จะออกมา เดี๋ยวเราจะทำไปฝากลูกค่ะ
Und jetzt drehen.
โอเค ดูซิว่าเหรียญที่ออกมา เหรียญที่เราใส่ไป 5 เซนมันจะออกมาในรูปแบบไหน <laughs> อ๋อ โอ้ย ดูดิ
Ah ja. Für den Mike.
ก็ออกมาเป็นรูปเรือนะคะ 5 เซนที่เราหยอดลงไปเมื่อกี้นะคะ อีก 1 ยูโรก็คือเป็นค่านะคะทำเหรียญนี้นะคะ เดินเดินไปก็เก็บภาพสวยๆนะคะ ทุกคนภาพที่ไว้ถ่ายรูปนะคะในมุมนี้นะ สวยงามนะคะเนี่ย
Die walk back.
บ้านแถวนี้น่าอยู่มากเลยค่ะทุกคน ได้วิวทะเลสาบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งทางตอนเหนือนะคะของเบอร์ลินนะคะทุกคน ก็ ไม่ไกลจากฮัมบวกนะคะ เอาละค่ะในช่วงที่เรารอเรือนะคะ ทุกคนเราก็เดินชมวิวนะคะ แต่ว่ากลุ่มของเราก็ไม่มีใครออกจากกลุ่มเลยค่ะ เพราะว่าเขากลัวเขาหลงนะคะ ทุกคน ตอนนี้อากาศก็เย็นๆนะคะ ก็ยังหนาวอยู่แหละ แต่ว่าเราก็ใส่เสื้อ โอเคอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอไปขึ้นเรือกันเลยดีกว่านะ บรรยากาศอาจจะไม่ดีนะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีแดดอีกนะคะ ทริปนี้อาจจะไม่มีแดดไม่มีวิตามินดีนะ แต่ว่าเราก็ยัง happy ค่ะทุกคน เรือลำนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะล่องวันนี้ค่ะทุกคน เข้ามาในเรือแล้วค่ะทุกคน
Speisen und Getränke.
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นสองค่ะทุกคน อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองก็เป็น โล่งๆนะคะ open air ค่ะทุกคน โอ้ อันนี้ห้ามไป เราก็มาอีกฝั่งนี้แหละ นี่เรามาฝั่งนี้
Oh, much more cooler here.
โอ้ yeah, not too cold, yeah.
Yeah.
มันไม่หนาวนะคะ ตอนแรกไม่มีคนขึ้นมาเลยอะ ไม่มีคนขึ้นมามีแค่สองคนนี้แหละ
Das ist auch alles dabei von
ในระหว่างที่กัปตันเรือก็อธิบายไปนะคะ เราก็ชมวิวสวยๆไป
Sander und natürlich
สวยไหมล่ะ <laughs> มันไม่มีแดดไงแต่ว่ามันก็
Gesamtlänge von 2 Metern.
ตอนแรกขึ้นมามันไม่หนาวพอออกมาตรงนี้มันเริ่มหนาวแล้ว ลมมันเริ่มแรงแล้ว ก็จะอยู่บนเรือเนี่ยค่ะ ล่องในทะเลสาบเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กลับ แล้วก็ไปกิจกรรมอื่น สรุปว่าวันนี้เราก็อยู่ด้านนอกนะคะ ตลอดเลย เมื่อวานอยู่ในเมืองนะคะ วันนี้ออกมานอกเมือง
Dann wieder reinschmeißen, damit natürlich die Bestände hier so gut bleiben.
มาสูดอากาศ เย็นๆค่ะ ตอนนี้ก็หนาวแล้วคงจะอยู่อีกสักพักหนึ่งอ่ะทุกคน พอสักพักหนึ่งก็ หนาวสุดๆแล้วก็ลงไปข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างฮีเตอร์ร้อนนะคะ ก็คือคนเยอะ แย่งอากาศกันนะคะ ก็อบอุ่นดีค่ะทุกคน ดูสังเกตจากสีหน้านะคะ ฝรั่งเขาก็
Im Sommer natürlich auch
ไม่หนาวนะคะ
vereinzelt wenig Wind,
แล้วก็ ใส่เสื้อขนาดนี้เนี่ย
gar kein Wind.
ก็คือเขาอยากอยู่ตรงนี้ไป
Das Gegenteil meist im Frühjahr oder im Herbst.
นานๆนะคะทุกคน แต่เราคน ไทยนะคะ
Da haben wir dann auch vereinzelt Windstärke 5 bis 6 km/h.
ป้าเป็นคนไทย ป้าก็ยังขี้หนาวอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลงไปแล้ว
Und selten
นะคะ สร้างปี 1987 ค่ะ ก็บรรจุได้ 164 คนนะคะ อันนี้ก็คือแผนที่นะคะ แผนที่ที่เราล่องเรือนะคะอันนี้เราก็เริ่มจากท่าเรือตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็เราก็ มาตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะล่องมาถึงตรงนี้ใช้เวลา 2 ชั่วโมงค่ะ ก็แผนที่รวมๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็เป็นวันสุดท้ายของการที่เราจะได้เที่ยวในเบอร์ลินนะคะ เบอร์ลินนะคะมีประชากรอยู่ 4 ล้านคนค่ะทุกคน ซึ่งเทียบกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทั้งประเทศที่เราอยู่นะคะจำนวนประชากร 8 ล้านคน ก็คือเมืองเบอร์ลินเมืองเดียวเนี่ยเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีเนี่ยนะคะ ก็ประชากรก็ครึ่งหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทั้งประเทศเลยนะคะ ก็คือใหญ่มาก เราความประทับใจนะคะของการมาเบอร์ลินครั้งนี้นะคะ ก็คือเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ โอเคอาจจะมีประวัติศาสตร์ใน ความทรงจำที่เขาไม่ค่อยอยากจะ พูดถึงนะคะ ก็คือเรื่องสงครามโลกนะคะ ครั้งที่2นะทุกคน เพราะว่าที่นี่ก็มีความเสียหายนะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย 80% ของเมืองเบอร์ลินนะทุกคนซึ่งเป็น ความสูญเสียที่ครั้งยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่โอเคเราก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าการที่เรามาครั้งนี้เราก็มาเที่ยวค่ะทุกคน โอเคอากาศจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าวันแรกที่เราทัวร์ในเมืองเบอร์ลินเนี่ยก็คือฝนตกทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็เมื่อวานเราไปล่องเรือนะคะ ออกนอกเมืองนะคะ ก็ไม่มีแดดเลยค่ะทุกคน แต่ว่าโอเคก็คือฝนไม่ตกอะนะ แต่วันนี้อะทุกคนตื่นมาก็ฝนตกอีกแล้ว แต่ว่ากลุ่มของพวกเรานะคะก็ สู้ค่ะ วันนี้ก็ไกด์ของพวกเราที่เป็นคน organize นะคะ ทุกอย่างนะ เป็นคนจัดการบริหารทุกอย่างในการทัวร์ครั้งนี้เขาก็ให้เราตื่นสายได้วันหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็ 9:30 ถึงจะออกเดินทางค่ะไปเที่ยว แล้วก็พรุ่งนี้เราก็เดินทางกลับสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะทุกคน วันหนึ่งเต็มๆเดินทางมา วันหนึ่งเต็มๆนะคะ เดินทางกลับก็คือทัวร์5วัน4คืนเนี่ย เราก็คือได้เที่ยวจริงๆก็คือ3วันนะคะ แต่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ ได้ เปิดหูเปิดตานะคะสำหรับการทัวร์ครั้งนี้เราก็มาในงานฉลองครบรอบแต่งงานของเรานะคะ10ปีทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ที่นี่นะคะเป็นจุดแรกที่เรามาทัวร์วันนี้นะคะ ขณะที่ไกด์ก็อธิบายประวัติไปนะคะ เราก็ชมวิวไปด้วยค่ะ ดูความสวยงามนะคะ สมได้เป็นมรดกโลกจริงค่ะ เป็นปราสาทที่มีความสวยงามนะคะ สมกับเป็นปราสาทที่ได้ รับเป็น มรดกโลกจริงๆนะคะ มรดกโลก สวยงามไหมคะทุกคน ไกด์ของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นไกด์คนเดียวกับวันแรกที่พาทัวร์ในเมืองเบอร์ลินนะคะ เป็นคนเยอรมนีเขาก็มีข้อมูลนะคะของประวัติศาสตร์เป๊ะมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตามเข้าไปก็ฟังประวัติศาสตร์ไปแล้วก็เราก็ชมวิวไปด้วยค่ะ อันนี้เราก็เดินมาด้านหลังนะคะของปราสาทค่ะทุกคน ด้านหลังสวยงามมากเหมือนกันค่ะ มุมนี้ก็คือมุมฝั่งตรงข้ามนะคะของปราสาท สวยงามสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับขึ้นไปรถบัสแล้วค่ะ ไปที่อื่นต่อค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปราสาทที่ที่สองนะคะของวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าประเทศเยอรมนีนะคะ เป็นประเทศที่มีปราสาทเยอะมากเลยค่ะทุกคน ก็เช่นเคยค่ะในขณะที่ไกด์นะคะ เขาก็อธิบายประวัติศาสตร์ไป เราก็ชมวิวด้านหน้าของปราสาทไปค่ะทุกคน สวยมากค่ะ ไกด์สร้างเสียงหัวเราะได้เยอะมากเลยไกด์คนนี้นี่พูดตลกนะคะ ทัวร์วันนี้นะคะก็ชุ่มฉ่ำดีมากค่ะทุกคนฝนตกโปรยปลายนะคะ แล้วก็เราก็เดินอยู่หน้าปราสาทเนี่ยค่ะ ก็ไกด์เขาก็อธิบายไปเรื่อยๆนะคะ ประวัติศาสตร์ทุกคนแล้วก็ สดชื่นดีนะคะ <laughs> สดชื่นมากเลยค่ะฝน ชุ่มฉ่ำดี นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะของปราสาท ด้านในประตูนี้ก็ของ souvenir นะคะ ของที่ระลึกค่ะ ฝั่งนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นลานใหญ่เลย สวย อันนี้ก็สวยนะคะ ก็มีประวัติความเป็นมาที่ดีงามมากเลยค่ะ แต่ว่า ป้าก็ไม่ได้อธิบายนะคะ เพราะว่ามันจะยาวไป ตอนนี้ก็มาถึงปราสาทที่ที่สามนะคะ ทุกคนดูสิ ว้าวเลยอ่ะที่เนี้ย สองฝั่งเลยอ่ะ สวยงามจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวป้าขอถ่ายรูปคู่กับปราสาทหน่อยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปสุดๆเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็สวยมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ทุกคนเราก็ไปเที่ยวนะคะที่ เมืองเล็กๆนะคะ ในตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถบัสกลับโรงแรมพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้าเดินทางทั้งวันค่ะ กลับสวิตเซอร์แลนด์ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel นะคะใน คลิปนี้ฉลองครบรอบแต่งงานของพวกเรา 10 ปีนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับกำลังใจ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย